รีวิวโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องลิซ่าคอนเสิร์ตที่เมือง Cologne เยอรมนีวันที่ 8 ธันวาคม 2022 น้องลิซ่ามาในลุคสาวญี่ปุ่นสวยจนขนลุกคราวนี้ค่ะเพื่อนๆช่วงวันที่ 8 ธันวาคม 2022 นะคะเป็นคิวของเมือง Cologne ค่ะที่ตั้งอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนั่นเองนะคะวันนี้ค่ะมีโมเมนต์นะคะตั้งแต่ sound check ไปจนถึงจบคอนเสิร์ตนะคะ send off ใดๆมาฝากเพื่อนๆกันด้วยเลยค่ะมาตามชมกันค่ะว่าน้องลิซ่านะคะวันนี้จะสวยน่ารักนะคะและก็มีโมเมนต์นะคะน่ารักขนาดไหนให้พวกเราค่ะได้เสพกันบ้างสำหรับคอนเสิร์ตนะคะก็จัดช่วงวันที่ 8 ธันวาคม 2022 ค่ะซึ่งก็จัด 1 วันเท่านั้นค่ะวันนี้ค่ะกางแผงตลาดได้เลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่า sound check นะคะน้องลิซ่ามาในลุคสุดน่ารักค่ะด้วยหมวกใบนี้นะคะเพื่อนๆเป็นของแบรนด์นะคะที่ตัวเองเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ให้อยู่นั่นเอง ball cap ค่ะสีน้ำเงินนั่นเองมีสนนราคาขายอยู่ที่ 69,000 วอนเกาหลีใต้นั่นเองนะคะน้องลิซ่าน่ารักมากสำหรับคอนเสิร์ตนะคะที่เมือง Cologne เยอรมนีรอบนี้ค่ะเพื่อนๆตามมาชมโซน VIP กันเล็กๆน้อยๆนะคะก็จะมีโซนอาหารนะคะต้อนรับแฟนคลับนะคะผู้ที่จองบัตรแบบ VIP นะคะสำหรับ VIP เท่านั้นค่ะมารอต้อนรับกันเหมือนเดิมค่ะ sound check วันนี้ค่ะเพื่อนๆสาวๆนะคะก็ยังคงน่ารักเหมือนเดิมหลังๆมานะคะโซนยุโรปค่ะก็จะมีการจัดคอนเสิร์ต1วันนะคะแล้วก็สาวๆก็พักผ่อนกันไปเพื่อที่จะไม่ได้เหนื่อยเกินไปนั่นเองนะคะวันนี้ค่ะสาวๆพร้อมมากนะคะขึ้นมานะคะก็กล่าวทักทายแฟนคลับค่ะสำหรับช่วง sound check นะคะเพื่อนๆก็จะแล้วแต่ราคาบัตรอีกแล้วค่ะถ้าอยากจะได้สิทธิพิเศษแบบนี้นะคะก็จะต้องซื้อบัตรนะคะที่มีสิทธิพิเศษได้เข้าไป sound check นะคะเจอสาวๆก่อนใครคลิปนี้ค่ะอยู่ในช่วง Play Stay นะคะสาวๆขึ้นมาค่ะร้องเพลงนะคะพอจบเพลงค่ะก็ทักทายแฟนคลับนะคะ안녕하세요นะคะน้องลิซ่านะคะก็โบกมือทักทายแฟนคลับค่ะหมุนทักทายแฟนคลับนะคะแบบ 360 องศากันเลยค่ะวันนี้นะคะลุคนางน่ารักมากๆใส่ฮู้ดตัวนี้นะคะแล้วก็กางเกงกระบอกลิซ่านะคะแล้วก็โค้งคำนับสวัสดีบ๊ายบายนะคะแฟนคลับแบบ 360 องศาค่ะน้องลิซ่าวันนี้ก่อนหน้านี้ค่ะเพื่อนๆมีข่าวว่าน้องลิซ่านะคะมีอาการคอเคล็ดค่ะจึงไม่ได้มีการโชว์ pole dance นะคะสำหรับเมืองบาร์เซโลนานะคะที่จัดขึ้นก่อนหน้านี้แต่ว่าสำหรับคอนเสิร์ตนะคะที่เมือง Cologne รอบนี้ค่ะน้องลิซ่านะคะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วล่ะค่ะเพราะว่ามีการโชว์นะคะ pole dance กลับมาในโซโล่เดี่ยวอีกครั้งค่ะตอนที่แสดงเดี่ยวนะคะตามมาชมค่ะโมเมนต์ sound check กันต่อเลยค่ะอาจจะไม่ได้เรียงลำดับนะคะก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยคลิปนี้ค่ะก็จะเป็นน้องลิซ่านะคะกับน้องแชงร่วมร้องแรปนะคะด้วยกันเท่มากๆเลยแหละค่ะต่อมาค่ะเป็นโมเมนต์นะคะของน้องลิซ่ากับพี่เจนนี่นะคะดูเหมือนว่าจะกำลังหยิบเศษอะไรนะคะออกจากหน้าของพี่เจนนี่ให้ด้วยนะคะนี่เลยค่ะสำหรับโมเมนต์เจนลิสวันนี้นะคะคลิปนี้ค่ะน้องลิซ่านะคะเดินมา น้องแชงนะคะเหมือนมีการเมาส์อะไรกับน้องลิซ่าแล้วก็หัวเราะกันใหญ่เลย ต่อมาค่ะโมเมนต์นี้นะคะเพื่อนๆแฟนคลับเนี่ยนำป้ายนะคะ ตอนที่น้องลิซ่ารับรางวัล MTV ไปที่ sound check ด้วยนะคะ แล้วก็เรียกน้องลิซ่ามาดูน้องนะคะ ก็มีการร้องไปด้วยแล้วก็มีการก้มลงไปมองนะคะ เอาเป็นว่าอันนี้ค่ะน้องลิซ่ารับรู้แล้วล่ะค่ะว่าแฟนคลับเนี่ยก็น่าจะยินดีนะคะ กับน้องลิซ่าในการรับรางวัลครั้งนี้นั่นเอง จังหวะนี้ค่ะเพื่อนๆเป็นเพลง Telly นะคะน้องลิซ่าค่ะร้องนะคะแล้วก็เดินถอยหลังลงไปค่ะ บอกเลยค่ะว่าเท่มากๆ และจังหวะนี้นะคะน้องลิซ่าค่ะอยู่ในเพลง Type Girl ค่ะเพื่อนๆนางนะคะเท่มากๆก็เลยนะคะ ให้แม่ๆดูไปเลย จังหวะนี้ค่ะเพื่อนๆแฟนคลับนะคะทำป้ายเข้าไปนะคะ ชูให้น้องลิซ่าเห็นขณะ sound check ค่ะบอกว่าพี่ลิซ่าคนสวยนะคะ น้องลิซ่าเห็นค่ะนางก็เลยทำท่าเขินนั่นเองนะคะ เรียกว่าใครที่อยู่ในห้วงโมเมนต์นี้นะคะ เป็นลมกันได้เลยนะคะเนี่ยคลิปนี้ค่ะน้องลิซ่านะคะ มีการทำและลิสาค่ะ ให้แฟนคลับดู ต่อมาค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะ น้องเชงค่ะ ผู้เตรียมพร้อมนะคะ ที่จะโดนยื่นไมค์ร้องท่อนแรปแทนน้องลิซ่านะคะ หรือว่าพี่เจนนี่ตลอดค่ะ เวลาจากนี้นะคะ แล้วก็ดูสีหน้านะคะ น้องเชงก็คือเป็นมีมได้ทุกรอบนะคะเนี่ยเรียกว่าโมเมนต์แชร์ลิสวันนี้ก็คือจุกๆไปเลยแม่ ส่วนคลิปนี้ค่ะเพื่อนๆเจ้าของคลิปนะคะ ก็คือกรี๊ดแทนเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เจอความหล่อกับความสวยนะคะ ของน้องลิซ่าในคนคนเดียวขนาด sound check เป็นลมไปเลยค่ะ สรุปค่ะ sound check วันนี้นะคะแม่ๆน้องลิซ่าก็ยังคงทำได้ดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท่อนร้องท่อนเต้นนะคะ และก็ความเท่ของนางต้องบอกว่ากินขาดจริง ๆ ค่ะ แล้วก็น้องนะคะ ก็ดูสดใสนะคะ น่าจะได้พักผ่อนเต็มที่แล้วกับปัญหาคอเคล็ดวันนี้นะคะ ไม่เป็นอุปสรรคใดๆ น่าจะหายแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ารอบก่อนเนี่ยที่น้องลิซ่านะคะ มาอัปเดตน้องก็บอกว่าอาการดีขึ้นแล้วนะคะ มาถึงหน้าตอนนี้เนี่ยวันที่ 8 ธันวาคม 2022 นะคะ เวลาตามเยอรมนีน้องลิซ่าก็คงจะหายดีแล้วล่ะค่ะ คลิปนี้ค่ะแอดก็จะเล่านะคะ ในส่วนที่แอดเนี่ยมีข้อมูลเท่านั้นนะเจ้าคะอาจจะไม่ได้เรียงลำดับ และก็อาจจะไม่ครบก็ต้องกราบขออภัยล่วงหน้าเลยค่ะ ต่อมาค่ะเพื่อนๆมาชมน้องลิซ่านะคะ ใน part ชุดสีชมพูอ่อนค่ะ ชุดเซตนี้ของสาวๆ BLACKPINK นะคะ ตั้งแต่เริ่ม World Tour มา จนถึงตอนนี้ค่ะสำหรับเมือง Cologne นะคะสาวๆก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะสำหรับชุดนี้เพราะว่ามันเป็นคอนเซปต์แบบเปิดตัวของ BLACKPINK นั่นเองนะคะ วันนี้น้องลิซ่าค่ะมาในทรงผมสุดน่ารักแม่ ด้านหน้าเนี่ยยังเป็นหน้าม้าอยู่นะคะเพื่อนๆแต่ว่ามีการปล่อยผมนะคะ ลงมาสองข้างแบบเบาๆค่ะ ให้อารมณ์สาวญี่ปุ่นยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียว แต่ต้องบอกว่าทรงผมประมาณนี้นะคะ ช่างเข้ากับน้องลิซ่าสุดๆค่ะ วันนี้ค่ะสาวๆพร้อมมากเช่นเคยค่ะ เริ่มโชว์ด้วยชุดนี้นะคะ หลังจากที่ชาร์จพลังกันมานะคะ ไปเที่ยวใดๆ อย่างที่พวกเราได้เห็นการผจญภัยนะคะ ของพวกนางนั่นเอง ทุกคนค่ะก็ยังคงโชว์พลังการเต้นนะคะ ที่สุดปังเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆเลยก็น่าขนลุกไปที่สุดเลย มาชมน้องลิซ่ากันค่ะวันนี้นะคะเบาๆค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปเหล่านี้นะคะ เพราะว่าก็ด้วยประเทศไทยของเรานะคะ ต้องยอมรับว่าดึก มากๆแม่ๆหลายๆคนนะคะอาจจะตามไม่ทันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคลิปต่างๆเดี๋ยวแม่ๆนะคะก็ไปชม fancam นะคะของแฟนคลับที่ถ่ายกันมานะคะในงานกันได้ก็หาชมกันได้ค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะแอดมินนะคะนำมาแค่เป็นตัวอย่างเท่านั้นเพื่อนๆแต่ละคลิปนะคะไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำค่ะเริ่มต้นที่วันนี้นะคะน้องลิซ่าก็ทักทายแฟนคลับค่ะสำหรับชุดนี้น่ารักมากๆค่ะผ่านหน้าจอนะคะจังหวะนี้ค่ะเป็นจังหวะเลื้อยเบาๆนะคะของน้องลิซ่าแล้วก็ยิ้มมุมปากเบาๆนะคะมองไปที่กล้องนั่นเองเพื่อนๆตายกันเลยค่ะสำหรับชุดนี้ body ของน้องนะคะสวยมากๆหุ่นดีมากๆนะคะกับกระโปรงเฉียงๆเวทีไหนนะคะก็กินขาดเสมอค่ะคลิปนี้ค่ะนอกจากน้องลิซ่านะคะจะเต้นได้แข็งแรงแล้วค่ะเพื่อนๆแต่ว่าการแสดงออกนะคะทางสีหน้าค่ะมันทำให้การแสดงของน้องลิซ่านะคะสนุกขึ้นเสมอค่ะแม้ว่ามองจากไกลๆนะคะก็สวยจับตาน่าหลงไหลเป็นที่สุดค่ะวันนี้ค่ะสำหรับชุดนี้ part นี้นะคะช่วงทักทายแฟนคลับแนะนำตัวใดๆค่ะบนเวทีน้องลิซ่าก็มีการส่ง2นิ้วนะคะให้แฟนคลับด้วยสำหรับเมือง Cologne นั่นเองเพื่อนๆจังหวะนี้ค่ะเพื่อนๆได้เห็นน้องลิซ่านะคะแบบใกล้ๆเลยนะคะแฟนคลับเนี่ยตั้งใจถ่ายมาตอนที่น้องลิซ่านะคะเดินลงไปนะคะเพื่อดื่มน้ำนั่นเองโอ้โหสวยตาแตกมากๆนะคะสำหรับวันนี้และก็ไม่ใช่สวยธรรมดานะคะสวยน่ารักดังสาวญี่ปุ่นจริงๆค่ะสำหรับชุดนี้นะคะ part นี้ค่ะเพื่อนๆแม้ว่าจะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนชุดนะคะสำหรับ part ชุดสีชมพูอ่อนแต่ก็ต้องบอกว่าสาวๆทั้ง4คนนะคะก็ยังคงทำได้ดีและก็น้องลิซ่านะคะก็ยังคงสวยมากแต่ละเวทีเนี่ยน้องลิซ่านะคะพยายามทำทรงผมใดๆให้ไม่ซ้ำกันนั่นเองนะคะไม่น่าเบื่อเลยเลยค่ะสวยจริงๆค่ะสำหรับชุดสีชมพูอ่อนค่ะจบไปนะคะตามกันต่อค่ะที่น้องลิซ่านะคะใน part ของชุดสีชมพูเข้มค่ะเพื่อนๆสำหรับชุดนี้นะคะก็ยังไม่เห็นน้องลิซ่าเปลี่ยนไปเท่าไรค่ะแต่ว่าจะมีการถอดออกนะคะสำหรับเสื้อเกราะข้างนอกนั่นเองเพื่อนๆก็จะมีการสลับนะคะแต่ละเวทีนั่นเองวันนี้ค่ะสวยมากๆนะคะกับทรงผมนี้เพื่อนๆแล้วก็มีการใส่ถุงมือใดๆนะคะแล้วก็กางเกงตัวนี้ค่ะเข้ารูปสุดๆแต่ว่าเซ็กซี่สุดๆเลยเลยค่ะตามมาชมค่ะคลิปนี้นะคะพี่จีซูค่ะก็บอกแฟนคลับ Blink โคโลนะคะบอกว่ารักนะคะโคโล Blink นะคะน้องลิซ่าก็เลยถามว่าแล้วฉันล่ะคะพี่จีซูนะคะก็เลยบอกว่าก็รักเธอด้วยไงนะคะแล้วก็เข้าไปกอดแม่แม่แม่อ้อนพี่แล้วค่ะหนึ่งคลิปนี้ค่ะมาชมเบื้องหลังอันสวยงามนะคะของน้องลิซ่าจะเดินไปจบเพลงนั่นเองเพื่อนๆแล้วก็เป็นช่วงจบเพลงนะคะจากด้านหลังก็คือตายไปเลยแม่หลายคนนะคะอาจจะตายได้เพราะว่าชุดนี้ของน้องลิซ่านะคะก็ด้วยที่มีการเกล้าผมขึ้นไปนะคะทำให้ได้เห็นความเซ็กซี่ของน้องเต็มๆเลยเลยค่ะนี่คือเบื้องหลังนะคะกินขาดมากๆคลิปนี้ค่ะน้องนะคะเดินลงมานะคะเพื่อดื่มน้ำซับเหงื่อประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆถ่ายได้ใกล้ๆจริงๆนะคะแล้วก็สวยมากๆพี่จีซูนะคะก็ไม่แผ่วแล้วน้องค่ะก็ทำหน้านะคะทักทายแฟนคลับด้วยนะคะประมาณว่าโอเคโอเค นะคะรับรู้แล้วนะคะว่ารักน้องลิซ่านั่นเองเป็นไงคะเพื่อนๆคลิปนี้ค่ะสวยตาแตกไปเลยแม่แล้วก็จังหวะนี้ค่ะสาวๆนะคะปล่อยซีนให้น้องลิซ่าค่ะเพื่อเข้า part ต่อไปนะคะแต่ละคนค่ะน้องแชงนะคะพี่จีซูหยุดมองน้องลิซ่าดูสิคะสวยเซ็กซี่มากๆแม่เพลงนี้ค่ะเพื่อนๆอยู่ในเพลงเทลลี่นะคะน่าจะกำลังเริ่มต้นเพลงนั่นเองเพื่อนๆโอ้โหได้เจอน้องลิซ่านะคะในระยะใกล้มากๆแล้วก็ดูความสวยสิคะน้องนะคะก็โบกมือทักทายแฟนคลับค่ะซึ่งแฟนคลับเนี่ยถ่ายจากมุมเงยขึ้นไปนะคะสำหรับ VIP ใดๆต้องบอกว่าน้องลิซ่าสวยมากๆนะคะแม้ว่าเป็นระยะมุมเงยขึ้นไปเซ็กซี่มากๆค่ะวันนี้นะคะสวยออร่าจริงๆส่วนจังหวะนี้ค่ะเป็น part ครบทั้ง4คนนะคะสำหรับเริ่มต้นเพลง Pink Venom นั่นเองเพื่อนๆเป็นไงคะบิงโคโลนนะคะเยอะมากๆนะคะแล้วก็ก้องฮอจริงๆนะคะตอนที่สาว BLACKPINK แสดงคอนเสิร์ตนั่นเองนะคะเพื่อนๆจังหวะนี้นะคะน้องลิซ่าก็เล่นกับแฟนคลับค่ะแล้วก็โบกมือทักทายแฟนคลับนะคะมีทำหัวจงหัวใจแล้วก็ทำหน้าหมั่นเขี้ยวนะคะให้แฟนคลับโอ้โหคลิปนี้ค่ะตายไปเลยนะคะคนสวยนะคะสวยมากๆวันนี้ยิ่งมีการเปิดผมขึ้นไปนะคะเห็นหมดเลยแม่ความขาวความออร่าใดๆนะคะบนเวทีค่ะกินขาดมากๆค่ะเพื่อนๆสำหรับ part ของชุดสีชมพูเข้มๆวันนี้นะคะตามกันต่อค่ะชุดแรกนะคะ sound check เนาะแล้วก็ต่อมาค่ะก็จะเป็นชุดสีชมพูอ่อนนะคะสาวๆ BLACKPINK เปิดงานต่อมาค่ะก็จะเป็นชุดสีชมพูเข้มทีนี้ค่ะสาวๆนะคะเข้าสู่โชว์เดี่ยวกันแล้วล่ะค่ะสำหรับชุดนี้ค่ะวันนี้นะคะโชว์สัดส่วนเวอร์ค่ะเพื่อนๆเพราะว่าน้องลิซ่าเกล้าผมขึ้นด้วยเนาะแล้วก็ใส่กางเกงทรงประมาณนี้นะคะแล้วก็เสื้อ crop ตัวนี้นะคะเซ็กซี่มากๆค่ะสำหรับโชว์เดี่ยววันนี้เริ่มต้นจากเพลงLALISAนะคะเพื่อนๆน้องลิซ่านะคะยังคงทำได้ดีค่ะแฟนคลับในฮอลนะคะก็คือร้องกันตามกระหึ่มมากๆนะคะแล้วก็LALISAตัวใหญ่ๆนะคะข้างหลังบวกกับชุดของน้องลิซ่าวันนี้ค่ะทรงพลังและก็มีเสน่ห์มากๆค่ะเอาล่ะนะคะแอดไม่ได้เรียงลำดับนะคะเพื่อนๆเมื่อเพลงLALISAจบแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ pole dance ของน้องลิซ่าเพื่อที่จะเข้าสู่เพลง Money นะคะก็ต้องบอกว่าสวยปังระดับ 1.8 ล้านเหมือนเดิมค่ะหลังจากก่อนหน้านี้นะคะที่บาร์เซโลนานะคะน้องลิซ่าค่ะไม่มี pole dance ให้แฟนคลับเนี่ยได้ชมกันนะคะวันนี้นางก็เลยจัดให้เต็มค่ะแม่โอ้โหสวยเซ็กซี่มากๆเลยก็แข็งแกร่งเหลือเกินค่ะหมุนติ้วติ้วไปเลยค่ะใครจะทำได้แบบน้องลิซ่านะคะเนี่ยสำหรับ pole dance วันนี้สวยมีเสน่ห์ญี่ปุ่นจ๋ามากแม่แล้วก็ body ของน้องนะคะยอมค่ะแอดยอมจริงๆค่ะทีนี้ค่ะเพื่อนๆเข้าสู่เพลง Money แล้วล่ะค่ะสำหรับเพลง Money นะคะน้องลิซ่านะคะก็ยังคงทำได้ดีค่ะสำหรับ part Everyone Silent นะคะแฟนคลับก็คือเล่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะแม่ก็คือมีการเงียบกริบกันก่อนนะคะแล้วก็พอน้องลิซ่าร้องต่อเนี่ยถึงจะมีการเฮ กันนะคะ ดังมากค่ะ Blink Cologne ต้องบอกว่านับวันเนี่ยยิ่งเงียบนะคะสำหรับท่อนนี้เขารับเข้าส่งกันดีจริงๆค่ะสำหรับโชว์ของน้องลิซ่าและก็ Blink นะคะสำหรับเมืองโคโลนนั่นเอง จังหวะนี้ค่ะเพื่อนๆเป็นเพลง Money นะคะในช่วง Dollar Bill Dollar Bill นะคะน้องลิซ่าเซ็กซี่มาก นี่ถ่ายจากระยะมุมข้างนะคะเพื่อนๆ body นางดีจริงๆค่ะ แล้วก็แสงเนี่ยสาดไปที่ตัวน้องลิซ่านะคะ ตัดกับเสื้อสีแดงบั้นท้ายใดๆเอ่ยโอ้โห แม่ๆนะคะ จะเป็นลมให้ได้เลยค่ะ สวยมากๆค่ะสำหรับ Dollar Bill นะคะ Money ตามมาชมช่วงที่น้องลิซ่านะคะ drop some money ค่ะเพื่อนๆแสงเนี่ยสาดลงมาที่ตัวของน้องลิซ่านะคะ วันนี้ค่ะด้วยความที่เป็นเสื้อตัวสั้นๆตัวนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็มันจะมีกิมมิคนะคะ โชว์ช่วงเอวใดๆ แล้วก็มีการเกาะอยู่กับกางเกงตัวนี้นะคะ ส่งพลังให้น้องลิซ่าเนี่ยสวยเซ็กซี่นะคะ แต่ก็ยังคงน่ารักนะคะ ไม่เกินไปนั่นเองค่ะเพื่อนๆวันนี้นางสวยจริงๆนะคะเนี่ยอันนี้ค่ะเพื่อนๆเข้าสู่ break dance นะคะของเพลง Money ค่ะ จากระยะข้างหลังค่ะ จะเห็น body ของน้องลิซ่าชัดเจนมากๆนะคะแม่ๆแฟนคลับถึงกับโอ้โหนะคะ ถ่ายกันไปค่ะ แล้วก็จะไปไม่เป็นกันอยู่แล้วนะคะ ด้านหลังของน้องลิซ่านะคะ คือดีมากแม่ และจังหวะนี้ค่ะเป็นช่วง twerking twerking นะคะ วันนี้ค่ะก็มีการปรับเปลี่ยนเบาๆนะคะ ด้วยการเลื้อยเบาๆนะคะ แล้วก็มีการหันหลังไปนะคะทำก้นแสนซนให้แม่ๆได้ดูกัน ต้องบอกว่าตายค่ะสำหรับช่วง twerking twerking นะคะ ก่อนที่จะเข้า break dance นั่นเอง อันนี้ค่ะเป็นช่วงที่เพลง Money เนี่ยเคลื่อนตัวออกมานะคะ ต้องบอกว่าไม่ได้เรียงลำดับนะคะ แต่ว่าน้องลิซ่าค่ะก็คือแสนซนมากแม่มากับพี่ๆแดนเซอร์นะคะ แต่ละคนก็คือเต้นใส่เต็มจ้ะแล้วก็ยกให้น้องเนี่ยเป็นนางพญาใดๆนะคะ สวยน่ารักจริงๆค่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะมุมไหนนะคะ อันนี้ค่ะก็เป็นช่วง twerking twerking นะคะ อีกหนึ่งมุมค่ะเพื่อนๆแฟนคลับเนี่ยถ่ายมาได้นะคะ อีกหนึ่งมุมค่ะจะได้เห็นความสวยออร่าของนางค่ะวันนี้ แล้วก็แสนสนมากๆนะคะ เล่นสายก้นแบบนั้นนะคะ ก็ตุยไปเลยจ้าสำหรับคนดู อันนี้ค่ะก็เป็น Drop Some Money นะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ มาชมความสวยความออร่าของนางนะคะ แต่ว่าวันนี้น้องลิซ่าขาวมากๆเลยนะคะเนี่ยเรียกว่าใส่ให้สุดนะคะ ไหนล่ะคะคนป่วยนะคะเนี่ยไม่เหมือนเลยจริงๆ จังหวะนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ก็คือตอนที่น้องลิซ่านะคะ จะออกมาโชว์เดี่ยวนั่นเองนะคะ จะได้ยินเสียงนะคะของความรักนะคะ ที่ Blink Cologne เนี่ยมีต่อน้องลิซ่านะคะ ก็คือล้นฮอกันหนักมากเลยนะคะ เรียกว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะบัตรหลุมบัตรดอยใดๆค่ะ ก็คือจัดให้น้องลิซ่านะคะ ให้สมกับติดชาร์ตยาวนานนะคะ แล้วก็เพลง mass มากๆ เยอรมนีนะคะเขารักน้องลิซ่าไม่ไหวคอนเสิร์ตวันนี้นะคะ ก็คือ Money นะคะ เข้าปากไม่ไห เหมือนบาร์เซโลนาค่ะแข่งกับ Cologne ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะเนี่ยสองเมืองค่ะขนลุกมากๆค่ะต่อมาค่ะเพื่อนๆน้องลิซ่านะคะในมุมระยะไกลค่ะสำหรับเพลง Money นะคะเพื่อนๆจะเห็นภาพรวมว่าลิง Cologne นะคะคลั่งน้องลิซ่ามากแล้วก็รักและลิซ่าสุดใจค่ะวันนี้สรุปวันนี้นะคะสำหรับโชว์เดี่ยวของน้องลิซ่าค่ะต้องบอกว่ามีครบจบที่เดียวแม่บวกกับทรงผมและก็เสื้อผ้านะคะที่มีความขี้เล่นนะคะน่ารักเหมือนสาวญี่ปุ่นแต่ว่ามีความเซ็กซี่ไปในตัวนะคะซึ่งดูยังไงนะคะแอดว่าไม่โปนะคะกำลังเซ็กซี่เลยค่ะสดๆนะคะน่ารักมากๆวันนี้น้องทำได้ดีนะคะทุกโชว์เลยไม่ว่าจะเป็น LALISA นะคะ Money แม้แต่ pole dance นะคะนางแข็งแกร่งแข็งแรงค่ะและก็น่าจะหายจากอาการคอเคล็ดเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับโชว์เดี่ยวจบไปค่ะทีนี้ค่ะเพื่อนๆตามกันต่อค่ะใน part ของชุดยีนวันนี้นะคะสำหรับชุดยีนก่อนหน้านี้นะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับชุดหลุดชุดลุ่ยนะคะหลังๆมาน้องลิซ่าก็ยังคงคอนเซปต์นะคะใส่ชุดนะคะที่เป็นลักษณะของกางเกงนั่นเองนะคะมาเรื่อยๆแต่ก็ต้องบอกว่าชุดนี้นะคะส่งให้น้องลิซ่าเนี่ยสวยเซ็กซี่มากๆเลยนะคะแอดชอบมากๆนะคะสำหรับชุดนี้เพราะว่ามันดูมีความเท่นะคะแล้วก็มองดูเป็นผู้หญิงทำงานนะคะผู้หญิงแกร่งแต่ว่าสวยประมาณนี้ค่ะสามารถมองได้ประมาณนั้นเลยนะคะตามมาชมกันค่ะวันนี้นะคะน้องลิซ่าแรปนะคะช่วงแรป tap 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 นะคะโอ้โหนางก็ซนอีกแล้วค่ะเพื่อนๆลักษณะเนี่ยคล้ายๆกับช่วงที่ twerking twerking นะคะตอนที่โชว์เพลง Money เลยทีเดียวเป็นไงล่ะลูกเรานะคะมันแซ่บจังหวะนี้นะคะเดินมาหาแฟนคลับค่ะสำหรับเพลง Type Girl นะคะสวยเซ็กซี่มากๆค่ะเพื่อนๆไม่มีคำไหนจะอวยแล้วจริงๆนะคะออร่าของน้องลิซ่านะคะจากระยะไกลค่ะขาวมากๆนะคะไม่ว่าจะใส่ชุดไหนเอาอยู่จริงๆค่ะแต่ว่าชุดนี้นะคะถูกจริตน้องลิซ่าจริงๆนะคะสมกับเจ้าแม่นะคะที่ได้ใส่กางเกงเสมอเลยนะคะสำหรับตอนที่เวลาได้อยู่กับพี่ๆนะคะจะโดนเน้นไปที่กางเกงตลอดเลยนะคะวันนี้ค่ะเหมาะกับนางจริงๆคลิปนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งจังหวะเดียวกันนะคะเพื่อนๆกับที่น้องเนี่ยจะเดินออกมาแรปแชบแชบแชบนั่นเองนะคะแล้วก็มีการส่ายก้นนะคะดุกดิกแบบสนๆให้แม่ๆเห็นประมาณนี้เลยค่ะต่อมาค่ะคลิปนี้นะคะเป็น action ของสาวๆ BLACKPINK ตอนจบเพลงเป็นไงล่ะคะเพื่อนๆแต่ละนางนะคะแม้ว่าเงานะคะก็ยังสวยเลยสรุปนะคะรวมๆแล้วนะคะสำหรับชุดนี้ค่ะ part นี้นะคะน้องลิซ่าก็ยังคงสวยมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะเพื่อนๆและก็น้องลิซ่ากับพี่เจนนี่นะคะตอนที่ก้มลงเต้นเนี่ยหลายคนนะคะจะได้เห็น moment นี้บ่อยๆและก็เป็นอีกหนึ่งครั้งแล้วล่ะค่ะที่น้องลิซ่านะคะก็ยังคงซนเหมือนเดิมค่ะก็แกล้งพี่เขานะคะต่อมาค่ะเพื่อนๆตามกันต่อนะคะที่ช่วงท้ายคอนเสิร์ตนะคะ Encore ใดๆค่ะน้องลิซ่านางก็ยังคงเล่นกล้องสู้กล้องเหมือนเดิมนะคะสำหรับช่วง Encore วันนี้ค่ะเพื่อนๆไม่ได้บูมใครนะคะแต่ว่าสาวๆ BLACKPINK ก็คือกอดคอกันนั่นเองนะคะแยกกันไป2ฝั่งค่ะน้องลิซ่าพี่เจนนี่นะคะอยู่ข้างๆกันนะคะประสานโดยพี่แดนเซอร์คนหนึ่งนะคะแล้วก็น้องเชนกับพี่จีซูค่ะก็คือกอดคอกันนะคะวันนี้ไม่ได้บูมใคร ค่ะ คลิปนี้ค่ะนางก็ยังคงเล่นกล้องเหมือนเดิมนะคะ วันนี้กับพี่เจนนี่แสนซนจริงๆค่ะน้องลิซ่าแล้วก็จังหวะช่วงถ่ายรูปค่ะวันนี้นะคะ พี่จีซูเจนนี่นะคะ ยืนน้องเชงเนี่ยนั่งคุกเข่าลงนะคะ น้องลิซ่าก็คือนอนไปเลยแม่ จังหวะนี้ค่ะน้องลิซ่านะคะ เจอกล้องปุ๊บนะคะ ก็คือส่งจุ๊บนะคะ ให้กับแฟนคลับโคโลแล้วหนึ่งค่ะ และก็อีกหนึ่งคลิปนะคะ เพื่อนๆน้องลิซ่าเต้นได้มันมาก แต่ว่าวันนี้นะคะสำหรับช่วงท้ายคอนเสิร์ตค่ะ น้องลิซ่าก็คือน่ารักจริงๆนะคะเนี่ยแต่งตัวนะคะด้วยเสื้อ crop นะคะที่มัดขึ้นไปสีขาว และก็กระโปรงสีดำประมาณนี้ค่ะ เข้ากับทรงผมสุดๆเลยค่ะ นี่คือออร่านะคะของคนที่ป่วยนั่นเองเพื่อนๆ แต่ว่าวันนี้นะคะก็น่าจะหายดีแล้วล่ะ และแล้วนะคะก็มีโมเมนต์ตีตูดพี่เจนนี่อีกแล้วหนึ่งค่ะเพื่อนๆก็คือตีตูดกันเกือบทุกเวทีเลยจริงๆค่ะ คลิปนี้ค่ะน้องลิซ่านะคะกับเฮียกอนนี่นะคะเหมือนกับว่าเป็นพี่น้องที่พลัดพรากกันจริงๆนะคะเนี่ยไม่มีใครยอมใครค่ะกับพี่แดนเซอร์คู่ใจนะคะก็ออกมาเต้นลุกดิกลุกดิกกันประมาณนี้ค่ะต้องบอกว่าใครนะคะที่จะไปฉลองปีใหม่แม่ๆก็จำท่าเต้นนี้นะคะไปเต้นปีใหม่กันเลยแล้วกันค่ะและที่สำคัญนะคะไม่มีใครห้ามใครเลยทีเดียวค่ะก็เป็นซีนน่ารักน่ารักนะคะของน้องลิซ่าวันนี้ค่ะสำหรับช่วงท้ายคอนเสิร์ตนะคะน้องลิซ่าสดใสมากๆซึ่งแอดนะคะส่วนตัวเนี่ยชอบความสดใสของน้องลิซ่านะคะสำหรับชุดท้ายคอนเสิร์ตนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันจะไม่ได้แต่งตัวเป็นชุดทางการเกินไปนะคะสำหรับชุดการแสดงนั่นเองนะคะว่าจะเป็นชุดลุคสบายๆนะคะกระโปรงสั้นๆแอดชอบมากๆเลยเลยค่ะวันนี้ค่ะสวยน่ารักสุดๆค่ะสำหรับช่วงส่งท้ายนะคะสำหรับ Encore ใดๆของ BLACKPINK ค่ะก็จบไปต่อมาค่ะโมเมนต์สุดท้ายท้ายสุดนะคะมีมาฝากเล็กๆน้อยๆจ้ะแม่สำหรับช่วง send off วันนี้นะคะน้องลิซ่านะคะมาที่โค้ทตัวนี้ค่ะน่าจะเป็นโค้ทที่ถอดออกนะคะก่อนที่น้องเนี่ยจะขึ้นไป sound check นั่นเองนะคะเพราะว่าพี่เจนนี่เนี่ยก็เห็นใส่เสื้อตัวนี้ตัวเดิมนะคะนี่ก็คือเป็นโมเมนต์ของสาว BLACKPINK นะคะที่ชู2นิ้วถ่ายรูปกับแฟนคลับนั่นเองนะคะน้องลิซ่าค่ะมีความน่ารักนะคะแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนค่ะเมื่อเจอกับแฟนคลับและก็มีแฟนคลับนะคะแสดงความยินดีกับน้องลิซ่านะคะที่ชนะรางวัล VMA และก็ EMA นะคะและก็ทุกอย่าง
You're doing amazing.
นะคะที่น้องเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะในอาชีพการงานค่ะน้องก็จะมีความถ่อมตัวนะคะและก็ขอบคุณนั่นเองค่ะเรียกว่าวันนี้นะคะ
We love you so, so, so much. Thank you for everything.
send off วันนี้น้องลิซ่าใส่ขน fur ตัวนี้ก็คือดีมากค่ะเพื่อนๆเป็นราชินีนะคะผู้อ่อนน้อมถ่อมตนของเราค่ะสวัสดีและก็สวัสดีสวัสดีแทบทุกคนเลยจริงๆนะคะสรุปน้องลิซ่าวันนี้ค่ะสำหรับคอนเสิร์ตเมือง Cologne นะคะวันที่8ธันวาคม2022 1วันค่ะขอชมน้องลิซ่าอย่างหนึ่งนะคะน้องเนี่ยเป็นคนที่สวยค่ะเพื่อนๆนับวันก็ยิ่งสวยนะคะในวัย25เนี่ยเป็นคนหนึ่งนะคะที่เต้นออกมา จาก inner จริงๆนะคะ แล้วก็น้องมีความสนุกสนานในตัวเองจริงๆ เวลาอยู่บนคอนเสิร์ตนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะเห็นน้องลิซ่าบนโซเชียลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทปต่างๆนะคะ ที่ทาง YG ปล่อยออกมาเป็นคอนเทนต์นั่นแหละนะคะ จะเห็นถึงความเป็นธรรมชาติของน้องนะคะ ที่มีความจริงใจ เต้นก็คือจาก DNA เลยแม่ๆมีท่าเต้นใดๆนะคะ ที่นางเนี่ยเลือกออกมาแสดงนะคะ นางก็จะมีการพัฒนาอยู่เสมอนะคะ อย่างกิมมิคเล็กๆน้อยๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นวันนี้ค่ะ ก็จะมีการคิดท่าใหม่ใดๆออกมาเสริมตลอดนะคะ เรียกว่าอย่าให้นางว่างเลยเลยค่ะ ก็น่าจะคิดตลอดนะคะ แต่ว่าใดๆแล้วนะคะ น้องทำออกมาก็คือไม่ขัดตาเลยเพื่อนๆ ดู smooth ไปหมดนะคะ แล้วก็เก่งมากๆค่ะวันนี้ไม่ว่านางนะคะ จะเพิ่งฟื้นจากอาการป่วยด้วยนะคะ แล้วก็อาการคอเคล็ดเพิ่มไปอีกนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะน้องยังทำได้ดีมากๆ และนี่แหละค่ะเพื่อนๆก็คือโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องลิซ่าจะบอกว่าเป็นรีวิวเลยก็ไม่เชิงนะคะ แต่ว่าแอดนะคะก็เก็บความน่ารักของน้องลิซ่าค่ะมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับคอนเสิร์ตที่โคโลนเยอรมนีนะคะในวันที่ 8 ธันวาคม 2022 ค่ะ หวังว่าจะถูกอกถูกใจนะคะ ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใด แอดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะ
Down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this.